สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ติดตามในช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงของการตอบปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับซึ่งท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพปั้นทองนะครับจะมาตอบเกี่ยวกับเรื่องของโรคภูมิแพ้วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้อากาศครับ วันนี้มีเรื่องราวนะครับซึ่งเป็นพฤติกรรมที่หลายๆคนอาจจะเห็นคนใกล้ตัวเป็นตื่นเช้าขึ้นมาจะมีน้ำมูกไหลไอจามเป็นประจำเกิดจากอะไรแล้วโรคที่ว่าหรือว่าพฤติกรรมที่ว่านั้นเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะได้คุยกับท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพปั้นทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาเรียกภูมิแพ้
ใช่เหรออาจารย์
ภูมิแพ้เป็นคนที่พี่เห็นแล้วสงสารเพราะพี่เจอมาหลายคนน้องสาวพี่ก็เป็น
อืม
คนที่อยู่กับพี่ตอนนี้ก็เป็น
อืม
นะคะคนที่เป็นนักศึกษาคนหนึ่งก็เป็นคนนั้นนะวันไหนไม่ได้เล่นกีฬานะ
ครับ
ไปเลยจะหอบมาก
อืม
ทุกเย็นเขาต้องไปเล่นเทนนิสถ้าเขาไม่เล่นแล้วเขาจะหอบเลย
อ๋อ
ค่ะ
คนภูมิแพ้เนี่ยดูเหมือนกีฬาพอจะช่วยได้ใช่ไหมอาจารย์คะ
ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
โอ้เขาเล่นกีฬาแล้วเขาหายค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันไหนเขาไม่เล่นเขาแย่เลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อคือคือมันมีสาเหตุไหมครับอาจารย์ภูมิแพ้มันเกิดจากอะไรแล้วมันแพ้อะไรบ้าง
ค่ะ คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยก็คือระบบภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยจะไวกว่าปกติ
ครับ
สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้มากกว่าคนปกติ คือคนปกติเนี่ยถ้าเจอฝุ่นหรือเจอเกสรดอกไม้ ก็อาจจะจามสักหนหนึ่ง
ต้านอยู่
ต้านอยู่ คือร่างกายจะไม่ตอบสนองรุนแรง แต่คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ย
ครับ อืม
เขาจะตอบสนองรุนแรงมาก ไม่ว่าอากาศจะเปลี่ยนแปลงร้อนขึ้นมาหนาวลงไป
จะรู้สึกไปหมด
อาจจะรู้สึกไปหมดเลยค่ะ
ฮะ
คือแพ้ได้หมดเลย
แพ้ได้หมดนะคะแต่
ร้อนก็แพ้
ค่ะคือมันแล้วแต่คนนะคะ
แล้วว่าเขาแพ้อะไร
ค่ะแล้วแต่เขาแพ้อะไร
อย่างน้องสาวพี่เนี่ยแพ้ดอกไม้
อ๋อ
ค่ะ
คนฉีดน้ำหอมกลิ่นดอกไม้เดินผ่านเข้าใกล้จามทันที
ค่ะ
อ๋อ
ไปงานศพนี่โอ้โหกลับมาบ้านเนี่ยปึ๊ดปัดปัดปึ๊ดอยู่เป็นเวลานานมากเพราะว่าในงานศพจะมีหรีดไงเ
อือฮึ อ๋อ
ค่ะ
พราะฉะนั้นดอกไม้ก็จะเยอะ
ดอกไม้เยอะ
ค่ะ
นะคะเขาเจอดอกไม้ไม่ได้เลย
อืม คือพอแพ้ก็คือจะมีอาการจามไอ
ค่ะ
น้ำหูน้ำมูกน้ำตา
คือ ค่ะสิ่งเร้าพวกเนี้ยพอเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
มันจะไป เอ่อทำให้เซลล์ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยทำงานทันที
ครับ
มันทำงานโดยยังไงโดยการที่มันหลั่งสารชนิดหนึ่งออกมาไปกระตุ้นตัวเซลล์ที่เราเรียกว่า mast cell แล้วก็หลั่งฮิสตามีนออกมา
อืม
ตัวฮิสตามีนเนี่ยจะมีผลต่อหลายๆระบบของร่างกาย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ทางเดินหายใจ
ครับ
บางคนก็ออกมาทางผิวหนัง
ค่ะ
นะฮะบางคนก็อาจจะไปทางระบบเลือดก็ได้
ถ้าทำผิวหนังคือผื่นใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นผื่น
ค่ะ ค่ะ
ใช่
น้ำมูกออก
ค่ะทางเดินหายใจนี่ก็ออกหมดอะค่ะ
บางคนถึงตา
น้ำมูกคัดจมูกค่ะมีน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะตาแสบตาบวมค่ะใช่ค่ะ
แล้วเคืองตาคันตา อ๋อ
ซึ่งจะเป็นโรคที่ทรมานมากๆ
ค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ต้องพยายามที่จะทำให้มันหยุดยั้งให้ได้
แล้ว ค่ะโดยเฉพาะคนที่มีอาการคันด้วย
ครับอืม
ที่เป็นผื่นและคันเนี่ยแย่ค่ะ
ห้ามเป็นผื่นแล้วคัน
มันรุนแรงไหมครับอาจารย์ถึงขั้นเสียชีวิตได้ไหมฮะ
ถึงได้ค่ะ
ฮะ
ถึงได้ค่ะถ้าเข้าสู่ระบบเลือดกับระบบหายใจเนี่ยนะคะถ้ามันไปมีผลกระทบต่อระบบเลือดเนี่ยสารฮิสตามีนที่เราว่าเนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดขยาย
ครับ
พอขยายความดันก็ลด
อืม
เพราะฉะนั้นบางคนช็อกได้เสียชีวิตได้
คนแพ้อาหารทะเลเคยตายกันมาแล้ว
อ๋อนั่นก็เป็นกลุ่มที่เป็นภูมิแพ้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ระบบหายใจถ้าไปที่ระบบหายใจเมื่อไหร่ถ้าสมมุติว่าทางเดินหายใจมันบวมใช่ไหมคะ
ครับ
สารฮิสตามีนไปก่อให้เกิดอาการบวม
อืม
มันก็หายใจไม่ออกและมีหนำซ้ำมันยังทำสร้างเสลดเพิ่มขึ้นมันก็ไปอุดทางเดินหายใจ
หลานชายพี่แพ้ยุง
อ๋อ ครับ
ไปนั่งที่ไหนกลางคืนมาเนี่ย มันที่ผิวหนังที่อาจารย์ว่าตุ่มเต็ม
ค่ะ
เต็มไปหมดอ๋อทั้ง
แขนได้เลยอ่ะ
ค่ะ
ทั้งที่ทีเดียวนะโดนกัดทีเดียว
คือยุงกัดที่เดียวเนี่ยทำไมมันลามไปที่อื่นได้คะอาจารย์คะ
ค่ะ อ๋อลามได้ค่ะเพราะว่าการกระตุ้นให้หลั่งสารฮิสตามีนเนี่ยมันกระตุ้นได้ทั่วร่างกาย
คือถ้าใครไม่รู้บอกเฮ้ยยุงหลายตัวเหรอไม่ใช่ยุงกัดจุดเดียวนี่แหละแต่
จุดเดียว
ค่ะ
ตุ่มขึ้นทั้งแขนเลย
ค่ะค่ะ
อ๋อ ซึ่งทางแก้ทุกวันนี้ก็คือต้องทานยา
ยาต้านฮิสตามีน
ใช่
หรือว่าที่เราเรียกว่ายาแก้แพ้
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็ไปสะกดให้หลับ
อื
ใช่ค่ะ
ม
เพราะว่ายาแก้แพ้เนี่ยถ้าทำที่อาจารย์อธิบายก็แปลว่ามันไปยุติไอการขานรับของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าคนภูมิแพ้คือคนขานรับง่ายเ
อื
ค่ะ
จอฝุ่นก็ขานรับเจออากาศเย็นก็ขานรับ
มอืม อืม อ่า
ค่ะ
ใช่ไหมเจอเกสรดอกไม้ก็
ค่ะ
<laughs> ครับ
ขานรับ
เออ
ยาที่เขาให้ก็คือเฮ้ยมึงหยุดขานรับสักทีใครเข้ามาใครเข้ามาไม่ต้องไปเปิดรับเขาใช่ไหม
<laughs> ปฏิเสธบ้าง
ค่ะ
คะ
เออ
ใช่ค่ะ
เลยง่วงไปเลย
ค่ะเอ่อแต่ปัจจุบันก็มียาชนิดที่ทำให้ไม่ง่วงก็มีนะคะ
อ่าฮะ
อืม
เอ่อเพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาใช้ยาต้านฮิสตามีนเขาก็จะแนะนำให้ทานตัวที่ไม่ง่วงตอนเช้าทานตัวง่วงตอนเย็นจะได้หลับ
อ่า
อืมอืม
สบาย
อ่าฮะ
แต่ตัวถึงจะบอกว่าไม่ง่วงนะคะ
สุดท้ายมันก็กดอ่ะ
แต่บางคนก็ง่วง
มันก็
มัน
ค่ะ
เบล
กดนะนะมัน
ค่ะใช่
อๆนิด
กด
ค่ะ
นึงอ่
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้
า
bim ของเราจะไปช่วยอะไรยังไงได้คะ
bim เนี่ยไปปรับภูมิคุ้มกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยเข้าสู่ระบบปกติ
ค่ะ
ที่เคยหลั่งเยอะเกินไปมันก็จะปรับให้หลั่งน้อยลง
ค่ะ
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามันปรับให้เหมือนคนปกติได้คือตอบสนองให้ไวน้อยไปลงไปนะคะอย่าตอบสนองต่อสิ่งเร้าเยอะ
ครับ
มากๆแบบที่เคยเป็นอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอาการมันก็จะหายไป
อืม ก็คือภูมิคุ้มกันมันไม่ปกติในลักษณะที่มันไม่สมดุล
อืม
อ่าใช่ค่ะคือมันไวเกินไปมันตอบสนองมากเกินไป
ถูกไหมครับ
อ่าอย่างที่บอกมันขานรับ
นั่นแหละค่ะ
อ่า
ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
คือพอเราปรับให้มันสมดุลเนี่ยภาวะของโรคหรืออาการอื่นๆก็จะสมดุลตามไปด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้
อือฮึ
เห็นคนที่เขาเป็นเนี่ยนะคะเขาทานสีเขียว
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะสามารถทิ้งอะไรได้หลายๆอย่าง
ใช่ใช่
เช่น คนพ่นจมูก
อ่าที่อาจารย์เคยพูด
ก็ทิ้งเครื่องพ่นเลย
อ่า
นะนะคะคนที่ต้องทานยาประจำก็หยุดทานไป
ใช่
พวก
เลย
ค่ะ
เป็นหวัดบ่อยๆก็เป็นน้อยลง
อ่า ใช่อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยภูมิแพ้เนี่ย ถ้าเราไปหยุดการขานรับในร่างกายของเราให้ขานรับน้อยลงหน่อยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันจะทำให้เราเผชิญอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นและชีวิตมีคุณภาพนะมันไปไหนมาไหนได้มากขึ้นใช่ไหมอาจารย์คะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมแล้วมันจะหายขาดไปไหมครับอาจารย์ครับ
เอ่อถ้าถามว่าหายขาดไหม อย่างถึงแม้ว่าคนปกติเนี่ยนะคะที่ไม่ได้ขานรับเอ่อมากๆแบบที่อาจารย์ว่าเนี่ยนะคะ ก็คือว่าถ้าเราไปเจอฝุ่นฟึบเนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาของร่างกายที่จะต้องป้องกันร่างกายไม่ให้ฝุ่นเข้าสู่ร่างกายถูกไหมคะ
อ่า
ค่ะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราจามออกมาทันที
อาจจะหนึ่งหรือสองครั้ง
ไม่ให้เข้า อ่าอาจจะหนึ่งหรือสองครั้ง
สำหรับคนทั่วไปปกติ
แล้วมันก็ปกติ
อืม
คือคนที่ทานคนที่เคยแพ้มากๆเนี่ยนะคะถ้าทาน bim สีเขียวแล้วเขาก็จะขานรับแบบคนปกติ
อื
ค่ะ
มนะฮะแต่ก็ไม่แนะนำที่จะให้ไป
เผชิญแบบนั้นอย่าท้าทายอาจารย์พิเชษจะบอกเสมอว่าอย่าท้าทาย
ไปเจอกับไอ้สิ่งเร้า
โรคภูมิแพ้กับโรคแพ้ภูมิไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม
ไม่เหมือนกันค่ะ
อ่า
แพ้ภูมินี่เป็นประเภทที่ว่าร่างกายสร้างภูมิขึ้นมาแต่เผอิญจดจำส่วนต่างๆของร่างกายไม่ได้แล้วแต่ว่ามันจะจดจำอะไรไม่ได้มันก็ไป ทำร้าย เนื้อเยื่ออันนั้น
ครับ
ซึ่งดูเหมือนคนไทยเราจะรู้จักในนามชื่อใหม่ว่าโรคพุ่มพวง
ค่ะอันนั้นเป็นโรคแพ้ภูมิอันหนึ่ง
ฮะ
อืม
โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ก็เป็นโรคแพ้ภูมิอันหนึ่งนะคะโรคสะเก็ดเงินก็เป็น
ฮะ
อืม
แพ้ภูมิอันหนึ่งเบาหวานชนิดที่หนึ่งก็เป็นโรคแพ้ภูมิชนิดหนึ่ง
ครับ
ฮะ
เอ๋บอกว่า
งั้นโรคต่างๆเป็นโรคแพ้ภูมิแต่คนที่ไอไอจามจามคันคัน
ครับ
อันนี้เป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ
อันนี้ภูมิแพ้นะคะ
อ่าอย่าไปสับสนกัน
ค่ะ
อ่าฮะ
อ่
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดเป็นโรคแพ้ภูมิเนี่ยมันจะเป็นสีอื่น
า ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ถ้าภูมิแพ้เนี่ยคือสีเขียว
ค่ะ
แล้วรับประทานยังไงฮะอาจารย์
ชะงักนักแล
โดยปกติเนี่ยเช้าเม็ดเย็นเม็ด
ฮะ
พอแล้วถ้าอาการแค่แพ้ภูมิไม่รุนแรงนะคะ
ไม่รุนแรง
ฮะ
แต่บางคนอาจจะเป็นมานานเรื้อรังมาเป็นสิบปีอะไรอย่างเงี้ยหรือห้าหกปีอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้อาจจะต้องเริ่มต้นด้วยเช้าสองเย็นสองนะคะ
ค่ะ
หรือบางคนที่ เป็นภูมิแพ้มานานจนกระทั่งมี ริดสีดวงจมูกหรือว่าเกิดไซนัสเกิดเป็น
ฮะ
อ่ะอืม
ไซนัสอักเสบอะไรเนี่ยอันนี้อาจจะต้องเพิ่มขึ้นเป็นวันละหกเม็ด
เห็นคนที่มารายการเราเนี่ยเขาบอกเขาทานสี่เย็นเขาเช้าสี่เย็นสี่เลยด้วยซ้ำไป
ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะทำเพราะเขาบอกเขาเดินทางไปไหนไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่ารุนแรงนะนั่น
รุนแรงมากแต่ตอนนี้เขาบอกชีวิตเขาสบายแล้วนะไปหนาวได้ไปร้อนได้ไปเย็นได้อะไรต่างๆ
อืม <laughs>
ค่ะ
นานาเพราะเคยมีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่ง
เออ
เสียดายมากเลยตอนนั้นยังไม่มี bim แต่อายุเขาเยอะตอน
ครับ
ตอนนั้นเขายังอายุน้อยอยู่ ถ้ามี bim เนี่ยเขาต้องได้เรียนต่อแน่เขาได้ทุนไปเรียนต่อเมืองนอกแล้วเขาต้องกลับอ่ะ
อ๋อ
อ๋ออยู่ไม่ได้
เขาอยู่ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าตอนนั้นมี bim ของอาจารย์เขาคงได้เรียนแล้วล่ะ
ค่ะ
เออนี่ช่วยทำให้คนมีคุณภาพชีวิตขึ้นเยอะเลยนะฮะ
เออเขาเลยต้องกลับมาเรียนเมืองไทยเขาเรียนเมืองนอกไม่ได้เลยเพราะว่าร่างกายเขาขานรับความเย็นรุนแรงเกินไป
โอ้ค่ะ
ครับ
เขาจามทั้งวันทั้งคืนที่อยู่ที่นั่นไม่ทัน
อืมค่ะ
ไม่มีทางที่จะอยู่ได้มันไม่ใช่จามแบบคนป่วยไข้นะคะ คือมันจามเรื้อรังอ่ะจนกระทั่งเขามีความรู้สึกว่า
ค่ะ อืม
ร่างกายเขารับไม่ไหวแล้วจะต้องมานั่งจามกินทั้งวัน
เหมือนกับคนเป็นโรคร้ายอะไร
ค่ะค่ะ
เขากลับ
สักอย่าง
อาจารย์เคยเห็นคนจามติดติดกันไหมคะ
ไม่เคยแต่พี่คนนี้เขาเป็น
นี่นี่เพิ่ง เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ
ครับ
คือเป็นเด็กที่เราไปพบแล้วเขาจะจามพะชิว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 เป็นยี่สิบครั้งเลยค่ะไม่หยุดเลยอะค่ะ
อ่าฮะ
พี่คนนี้เขาก็เล่าว่าเขาเป็นอย่างนั้นตอนอยู่เมืองนอกแล้วเขาบอกเขาทนไม่ไหวแล้วที่จะต้องจามอยู่ขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยสละทุนแล้วกลับเมืองไทย
อืม
อืมน่าเสียดาย
โอ้น่าเสียดาย
ใช้ได้
ค่ะ
อ่า
สมัยนั้นมี bim มันเขาได้เรียนแล้วล่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่มีคนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวมีอาการเหล่านี้ก็ลองมาดูแลด้วยระบบภูมิคุ้มกันที่สมสมดุลนะครับใช้สูตรสีเขียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับจากเช้าสองเย็นสอง
ค่ะ
ก็จะทำให้อาการดีขึ้นได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ